สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Mahidol Alumni Talk The Series EP 4แล้วจ้า แล้ววันนี้นะคะก็พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะเบนค่ะพรชิตาพิรมเมืองศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลจากวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล รหัส 60 MU 128 จ้า วันนี้นะคะเบนก็ยืนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ เป็นพี่ศิษย์เก่าค่ะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ยังเป็นทั้งอดีตนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่นะคะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออุ๊ดนะครับ ศุภวิทย์ วงศ์วัฒนาพร ศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ รหัสนักศึกษา 49 MU 117 ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่อูนะคะ มาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันในวันนี้นะคะคำถามแรกเลยค่ะพี่อูตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันนะครับทำงานด้านOracle Consult นะครับให้บริษัท IT Consulting นะครับ ตัวระบบที่ทำเนี่ยก็จะดูในส่วนของตัว Oracle ERP นะครับตัว Oracle ERP เนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือว่าเป็นระบบบริหารจัดการทรัพยากรในองค์กรของเรา
อืม ค่ะ
นะครับที่รวมแผนกต่างๆ ข้อมูลในแผนกต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันทำให้เกิดความสามารถในการใช้ประโยชน์จาก Data ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยได้ประโยชน์สูงที่สุดในการทำงาน
อืม ในสายงานเนี้ยค่ะพี่อูรู้จักได้ยังไงคะหรือว่ามีใครแบบชวนเข้าไปทำคะ
จริงๆต้องเล่าย้อนกลับไปตอนที่ใกล้จะเรียนจบตอนปี4อะครับที่คณะวิศวะเนี่ยตรงใต้ตึกเนี่ยมันจะมีช่วง
ค่ะ
job fair
อื
แล้วคราวนี้เนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาตั้งบูธเพื่อรับสมัครนักศึกษาที่ใกล้จะจบใช่ไหมครับพี่ก็ไปเขียนใบสมัครทิ้งไว้แล้วคราวนี้เนี่ยบริษัทแรกที่ได้เริ่มทำงานนะครับเขาใช้ตัวระบบ
ม ค่ะ
Oracle ERP พอดี
อ
พี่ก็เลยืเริ่มเข้ามาทำในด้านระบบ
ม
Oracle ตรงนี้จากจุดนั้นพอเราทำงานมาเรื่อยๆใช่ไหมครับพอเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสย้ายงานมาทำในด้านของการทำ
อืม
Consulting
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่เข้ามาทำงานสายงานด้านนี้
แล้วตอนที่เราจะเข้าไปทำงานในสายเนี้ยค่ะพี่อู๊ดมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะที่จะแบบสายงานนี้โดยเฉพาะอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญในส่วนของการที่จะมาทำงานด้าน consult ใช่ไหมครับหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องศึกษาในส่วนของการความรู้ด้าน
ค่ะ
business นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของเขาอันนี้คือส่วนแรกส่วนที่สองเนี่ยสมมติตัว
อืม
ระบบที่เราดูแลอยู่เช่นระบบ Oracle อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าตัวระบบ
ค่ะ
Oracle เนี่ยสามารถทำงานอะไรได้บ้างมีประสิทธิภาพในการทำงานตรงส่วนไหนมีฟีเจอร์อะไรบ้างอันนี้ครับเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนตรงนั้น
อืม อืม อืมค่ะถ้าสมมุติว่าอธิบายง่ายๆเลยนะคะเกี่ยวกับระบบที่พี่อู๊ดทำอะค่ะมันทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าน้องเบนซ์เนี่ยทำงานในบริษัทใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าจะมีแผนกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผนกการตลาดแผนกจัดซื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
แผนกฝ่ายผลิตหรือว่าแผนกบัญชีตรงนี้ไอ้ระบบตัวนี้มันจะเข้ามาช่วยในการทำงานโดยที่แต่ละแผนกเนี่ยจะทำงานผ่านตัวระบบพอแต่ละแผนกทำงานผ่านตัวระบบใช่ไหมครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็จะมารวมศูนย์อยู่ที่ตัวระบบตัวนี้แผนกอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะมาดูข้อมูลของแผนกต่างๆได้
อืม อื ม อ๋อ
มันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางเนี่ยเกิดประสิทธิภาพแล้วเวลาเราทำงานในส่วนของภาคธุรกิจใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
financial ทางแผนกบัญชีเนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาออกเป็นงบการเงินเพื่อดู
อืม
performance ของบริษัทได้ครับ
อืมค่ะแล้วถ้ามีน้องๆที่สนใจในสายงานที่พี่อู๊ดทำอยู่เนี่ยค่ะอยากจะแนะนำอะไรพวกเขาไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าจริงๆส่วนแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยสมมติพี่จบคณะวิศวะใช่ไหมครับวิศวะสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยวิชาที่เราเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดการทำ programming การดูเรื่อง
ค่ะ อืม
Database หรือว่าการเขียน flow diagram ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะเอามาใช้ในส่วนสายงานของการที่ทำด้านนี้
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทักษะต่างๆที่จำเป็นในการเข้าไปทำงานที่เราจะไปเป็น
ค่ะ
consult ให้แต่ละบริษัทใช่ไหมครับอันแรกเลยที่พี่มองว่าสำคัญก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปคุยกับลูกค้าใช่ไหมครับสิ่งแรกที่เราจะได้มาเนี่ยจะเป็น
อืมค่ะ
input ก็คือข้อมูลต่างๆที่เขามีอยู่ว่าเช่นปัจจุบันเขาทำยังไงเขามีปัญหาตรงส่วนไหนพอเราได้รับข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยเราต้องคิดวิเคราะห์แล้วว่าเอ้ยเราจะเอา
อืม ค่ะ อืม
solution หรือการแก้ปัญหาอะไรไปให้เขานะครับอันที่สองเลยเนี่ยพี่คิดว่าเวลาเราไปทำงานด้าน
ค่ะ
consult เนี่ยเราต้องคุยกับคนค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับพี่คิดว่าทักษะของการสื่อสารและการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจะช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นสมมติว่าเราต้องการอะไรเนี่ยถ้าเราสื่อสารได้ตรงประเด็นตรงจุดใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะรับข้อมูลสิ่งที่เราต้องการกลับมาได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพี่มองว่าการนำเสนอทักษะในด้านการนำเสนอสมมติว่าเราไปเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเราคิดวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วการที่เราจะนำเสนอแนวความคิดหรือการแก้ปัญหาของเราให้กับลูกค้าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราต้องมีในส่วนนี้เพื่อจะให้เขาเห็นภาพตรงกับที่เราต้องการจะสื่อ นะครับแล้วส่วนสุดท้ายพี่คิดว่า
อืม
leadership หรือว่าทักษะความเป็นผู้นำเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าเวลาเราเข้าไปทำงานกับลูกค้าเนี่ยบางทีเราต้องไปนำเขาไปนำการประชุมไปบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรบ้างประสานงานกับทีมต่างๆอันนี้การมีความเป็นผู้นำเนี่ยก็สามารถทำให้เราบอกได้ว่าคนนี้คุณจะต้องทำอะไรลูกค้าจะต้องทำอะไรครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะโหเรียกได้ว่าแต่ละทักษะนะคะที่พี่อู๊ดอธิบายมาคือมันสามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะคะทั้งแม้กระทั่งว่าแบบตอนเรียนหรือแบบพอทำงานไปแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะเราจะเห็นจากในทุกๆเทปเนาะว่า
ครับ อืม
พี่ๆแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของleadership เป็นหลักนะคะว่าจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะมีทักษะความเป็นผู้นำแล้วก็เมื่อกี้น่าสนใจมากเลยในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แล้วก็การสื่อสารนะคะเพราะว่าสมัยเนี้ยคือคนเรามันก็เหมือนแบบว่า
ครับ
สื่อสารไม่เก่งนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแต่เราเรียนรู้ตรงนี้ไว้ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำงานได้จริงๆนะคะแล้วก็ทราบมาว่าตอนนี้พี่อู๊ดก็คือเรียนต่อปริญญาโทอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ อ๋อใช่ครับ
แล้วก็เรียนอยู่ที่มหิดลด้วย
ครับ
ทีเนี้ยค่ะอยากทราบว่าทำไมพี่อู๊ดถึงเลือกที่จะกลับมาเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหิดลคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าที่เลือกกลับมาเรียนที่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยเรารู้จักกับอาจารย์ที่เคยสอนอยู่เพราะว่าพี่จบตรีจากที่นี่ใช่ไหมครับ
อื ม ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือพอเข้ามาคุยในส่วนของสาขาวิชาที่เปิดนะครับพี่เรียนต่อสาขาด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับทางคณะเนี่ยกับมหาลัยเนี่ยก็มีทุนการศึกษาให้สำหรับคนที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อ
ค่ะ อืม
นะครับก็สามารถที่หาข้อมูลแล้วก็ติดต่อที่ทางคณะสมมุติว่าเราเรียนไปเนี่ยเขาก็จะมีทุนในการสนับสนุนการเรียนทุนสนับสนุนในการทำวิจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเลือกตัดสินใจมาเรียนต่อที่นี่
อืมก็คือในเรื่องของ ได้ทุนด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาเรียนใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แล้วทีเนี้ยค่ะตอนที่ตอนนั้นเราเป็นนักศึกษาปริญญาตรีแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นนักศึกษาปริญญาโทอะค่ะทักษะอะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่าเออเนี้ยตอนเรามาเรียนโทเนี่ยคือมันใช้ได้จริงๆอะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าตอนเราเรียนตรีใช่ไหมครับเราเรียนอย่างเดียวเราไม่ได้ทำงานพอเราเรียนโทเนี่ยเราทำงานไปด้วยแล้วเราก็ต้องมาเรียนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตั้งแต่ช่วงสมมุติว่า9โมง8โมงจนถึงช่วงเย็นเนี่ยเราต้องอยู่หน้างานอยู่แล้วทำงาน
ค่ะ อืม อืม
แต่เราต้องหาเวลาช่วงที่จะต้องมาศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ต้องมาลงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเวลาหรือว่าการใช้จัดสรรเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ครับ
อืมค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดสรรเวลานะคะให้ถูกด้วยเนาะว่าแบบอันนี้คือเรียนทำงานเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ก็ต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยไม่งั้นถ้าเราร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ
อา อืมค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมีวินัยในตัวเองด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะแบบทำทุกอย่างแบบรวมกันไปหมดเลยนะคะ
ครับ อ่า ใช่
ทีนี้เราพักเรื่องการเรียนไว้สักนิดหนึ่งเบนก็ทราบมาว่าพี่อู๊ดเนี่ยก็คือเป็นนายกสโมใช่ไหมคะ
อ๋อครับ อ่าครับ
เป็นนายกสโมด้วยนะคะทีนี้เลยอยากถามว่า ตอนนั้นน่ะค่ะแบบมีความรู้สึกยังไงทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเป็นแบบสโมล่ะคะ
จริงๆต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าตอนที่พี่เรียนมปลายเนี่ยพี่ไม่ค่อยทำกิจกรรม
อืม
แต่พอเข้ามามหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีช่วงว่าเอ้ย เราอยากลองเริ่มทำกิจกรรมดูบ้าง
ค่ะ
เราช่วงนั้นเนี่ยมีเพื่อนที่คณะครับเขาชวนมาเอ้ย เห็นสโมเปิดรับน้องมาทำกิจกรรมค่ายเยาวช่วงแรกพี่ก็ตามเพื่อนมาแล้วก็ทำอันนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้มารู้จักกับสโมสรของมหาวิทยาลัย
อืม ค่ะ อืม
นะครับพอเรามาทำเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกมันมีเพื่อนมันได้แบบแชร์ประสบการณ์เพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรแต่ละทีใช่ไหมครับเราก็ต้องเริ่มจากการที่คุยวัตถุประสงค์ของงานก่อนว่าเอ้ยกิจกรรมตัวนี้เราอยากจะทำขึ้นมาเพราะอะไรระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนฝึกการทำงานฝึกการแลกเปลี่ยนสอนให้เราแบบต้องฟังคนอื่นนะแล้วก็พยายามที่จะแชร์ความคิดของเรา
ค่ะ อืม
พอจากปีหนึ่งเนี่ยพี่ก็ทำงานสโมมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนถึงปีสี่ก็เหมือนก็จัดตั้งทีมกันเพื่อจะลงเลือกตั้งนายกสโมครับ
อืม ค่ะ แล้วเราก็เลยนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่าเข้าไปสู่วงการสโมสรนักศึกษาได้ใช่ไหมคะ
อ่ะ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยลองเปิดใจมาทำกิจกรรมดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราได้ความรู้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าชมรมต่างๆเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยสิ่งที่เราได้เลยเนี่ยก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่น นะครับเพราะว่าเวลาเราทำงานกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องมีการติดต่อกับเพื่อนกลุ่มนี้หรือว่าคณะอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยในการฝึกของเราในการที่เตรียมความพร้อมในการทำงานในอนาคต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าการทำงานในกิจกรรมชมรมหรือว่าสโมเนี่ยมันคือเหมือนเป็นโครงการย่อยๆเป็นโปรเจกต์ย่อยๆ
อืม
ซึ่งเวลาเราออกไปทำงานจริงเนี่ยมันจะคล้ายกันเลยเราต้องเริ่มจากการคุยวัตถุประสงค์ก่อนมีการจัดการเวลาในการทำโครงการต่างๆตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ฝึกให้เราเนี่ยมีความพร้อมในการออกไปทำงานในอนาคตครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าการเป็นสโมสรนักศึกษานะคะมันไม่ใช่แค่เพียงว่าเราจะได้ฝึก skill ในเรื่องของการทำงานนะคะที่สำคัญคือเรายังได้มี connection ดีๆได้รู้จักกับเพื่อนๆต่างคณะด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเข้ามาเนี่ยก็คือได้ประโยชน์อย่างแน่นอนก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆนะคะทราบว่าใกล้จะเปลี่ยนวาระแล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นสโมกันเยอะๆนะคะทีเนี้ยค่ะเมื่อกี้เบนลองฟังอยู่เบนก็แอบได้ยินอยู่กิจกรรมหนึ่งซึ่งถ้าสมมติว่าพูดกันตอนนี้คือน้องๆอาจจะไม่รู้จักแล้วก็คือค่ายเยาใช่ไหมคะ
เพื่อนๆครับ ครับ
อยากให้พี่อู๊ดอธิบายให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าค่ายในกิจกรรมเนี้ยค่ะเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างอะค่ะ
อืมจริงๆค่ายเยาเนี่ยจะมองก็คือคล้ายๆเหมือนตัว Open House แต่ว่าเป็น Open House ที่ว่าเราเอาน้องๆมปลายเนี่ยมาอยู่ที่มหาลัยเป็นระยะเวลา3วัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยที่ไอ้ค่ายตัวนี้เนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือจากคณะอื่นๆในมหาวิทยาลัยนะครับเข้ามาจัดกิจกรรมเพื่อจะให้ความรู้ให้น้องมปลายเนี่ยที่ไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะแต่ละคณะเนี่ยเขาเรียนอะไรเรียนจริงๆต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ให้น้องเนี่ยเข้ามาได้เรียนรู้ตรงส่วนนั้นผ่านตัวกิจกรรมเช่นตอนเช้าเนี่ยอาจจะมีพาน้องไปดูอาจารย์ใหญ่ ก็จะมีพี่ๆจากทีมแพทย์นะครับ
อืม
มาแนะนำอธิบายต่างๆให้น้องดูหรือว่าคนที่สนใจจะเรียนด้านวิศวกรรมเราก็เปิด
ค่ะ
shop ที่คณะวิศวะเนี่ยให้เข้ามาดูคือ
อ๋อ
ทุกๆคณะเนี่ยจะเข้ามาร่วมในกิจกรรมตัวนี้แล้วก็เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์การเรียนต่างๆการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้น้องมปลายตลอดระยะเวลา3วัน
อืม อา
ครับ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะระหว่างค่ายยาวกับ Open House เนี่ยคือมันจะมีความต่างกันตรงที่ถ้าเป็น Open House เนี่ยก็คือน้องๆก็คือมาเช้าเย็นกลับแต่ว่าพอเป็นค่ายยาวเนี่ยคือน้องก็เหมือนเป็นการเข้าค่ายไปในตัว
อืม อ่า
แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นแล้วก็ได้เห็น เชิงลึกมากขึ้นว่าแต่ละคณะเนี่ยเขาเรียนอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยคือเหมือนแบบได้ลงมือจริงๆใช่ไหมคะได้ทำจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพอน้องมาอยู่ที่มหาลัยใช่ไหมครับน้องจะรู้ว่าเอ้ยพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่หอในเป็นยังไง
อืม อ๋อ
สภาพการใช้ชีวิตของนักศึกษามหาวิทยาลัยเป็นยังไงแล้วก็เขาก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยพี่ๆของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีนิสัยใจคอยังไงเราก็จะพาน้องๆเวลากินข้าวเนี่ยเราก็จะพาไปกินข้าวที่เรากินกันจริงๆของนักศึกษา
อืม อ๋อ
หรือว่าเวลานอนเนี่ยเราก็จะให้ไปนอนในส่วนที่เป็นที่นอนจริงๆของนักศึกษาคราวนี้น่ะพอน้องมาค่ายตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ที่ต้องเรียน
อืม
พี่ๆในคณะการใช้ชีวิตกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยก็จะได้ไปหมดเลย
อื
ครับ
ค่ะถ้าพี่ๆศิษย์เก่าท่านใดนะคะที่กำลังดูเทปนี้อยู่นะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่างว่าใครเคยเข้าค่ายเยาบ้างค่ะแล้วก็คือใครเคยร่วมกิจกรรมนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะทีนี้ค่ะถ้าพูดถึงกิจกรรมสโมตอนนั้นนะคะพี่อู๊ดชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดคะในฐานะคนจัด
จริงๆชอบหลายกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงค่ายเยาใช่ไหมครับค่ายเยาเนี่ยเป็นค่ายแรกเลยที่พี่ทำแล้วพี่รู้สึกประทับใจตอนที่ทำ
ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กปีหนึ่งเข้ามาทำใช่ไหมครับพี่ๆเนี่ยเขาจะให้เราลงมือทำเองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเริ่มประสานงานกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ในการขอสถานที่คิดกิจกรรมติดต่อกับคณะอื่นเพื่อมาขอความร่วมมือใช่ไหมครับแต่ว่าตอนระยะเวลาเตรียมงานเนี่ยมันค่อนข้างนานหลายเดือนเนาะกว่าที่เราจะจัดกิจกรรมจริงๆตอนนั้นเนี่ยทุกคนเพื่อนๆทุกคนเหนื่อยกันมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอถึงวันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นพิธีเทียนใช่ไหมครับคือเราเหนื่อยกันมาแล้วเราเห็นพี่ๆที่เป็นนักศึกษาของเรากับน้องๆมาใช้ชีวิตร่วมกัน
ค่ะ
จากวันแรกเนี่ยที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลย
อืม
พอถึงวิธีเทียนเนี่ยทุกคนกอดกันยิ้ม
อืม
ร้องไห้อะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่กับเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นเป็นคนที่จัดกิจกรรมแล้วมองภาพเข้าไปเรารู้สึกเหมือนภูมิใจที่แบบเอ้ยอย่างน้อยเราทำค่ายเสร็จแล้วอันนั้นมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทำให้พี่ยังทำกิจกรรมต่อมาเรื่อยๆ
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันนะคะตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักจนถึงวันสุดท้ายที่เข้าค่ายใช่ไหมคะแล้วถ้าในฐานะผู้เข้าร่วมล่ะคะชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุด
ครับ ครับ ถ้าเป็นผู้เข้าร่วมเหรอครับก็คงเป็นกิจกรรมพวกรักน้องนะครับ
อา
เพราะว่าพอเราเป็นปีหนึ่งส่วนใหญ่พี่อาจจะได้เข้าร่วมเป็นกิจกรรมที่เฉพาะของปีหนึ่งเพราะว่าพอเป็นปีสองปีสามเราเริ่มเป็นผู้จัดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยพี่เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังมีไหมสมัยพี่เนี่ยพี่ตอนนั้นพี่เป็น admission รุ่นแรกเลยตอนที่พี่เข้ามหาลัย
อืม ค่ะ
พอเรารู้ผล admission เสร็จเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าแลกพบ
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีการจัดแลกพบเนี่ยที่คณะวิทย์ที่พญาไท
ค่ะ
เพื่อจะเอาน้องๆที่เพิ่งผ่านความรู้สึกดีใจว่าเอ้ยเราแอดติดมหาวิทยาลัยแล้วนะ
อืมติดแล้ว
มาเจอกับพี่ๆเพื่อเป็นเหมือนการแบบโอเวอร์วิวมหาลัยให้ดู1 วันก็คืออันนี้จะเป็นไปเช้าเย็นกลับ
ค่ะ
นะครับแล้วเราพอเข้าไปร่วมแล้วก็อ๋อพอเห็นภาพแล้วว่ามหาลัยเป็นยังไงแต่ละคณะเป็นไงแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมรักน้อง
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้จะมาจัดอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เราเข้ามาจะเริ่มเรียนแล้ว
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่1 แล้ว
ใช่ก็คือจะจัดเป็นประมาณ3วันอันเนี้ยเขาก็จะมีการจัดกลุ่มแล้วก็จะมีพี่ๆกลุ่มมา
ค่ะ
take care ดูแลเราพี่รู้สึกว่าพี่ๆที่เนี่ยค่อนข้างน่ารักใส่ใจน้องๆนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ประทับใจตอนช่วงวัยปีหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมรักน้องนี่คงจะเป็นกิจกรรมที่ใครหลายๆคนเนาะเพราะว่าเป็นกิจกรรมแรกของการเข้ามาเป็นนักศึกษานะคะก็แบบดูชอบในกิจกรรมนี้กันนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ได้ดูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องนักศึกษารุ่นปัจจุบันหรือพี่ๆศิษย์เก่านะคะชอบกิจกรรมอะไรบ้างตอนที่ตัวเองยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะเดี๋ยวจะไปรออ่านนะคะทีเนี้ยค่ะถ้าพูดในเรื่องของความประทับใจการทำกิจกรรมต่างๆอะไรที่พี่อูรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันของเรากับมหาวิทยาลัยมหิดลบ้างคะ
สิ่งที่พี่ผูกพันกับที่นี่พี่ว่าจะเป็นตัวบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ต่างๆอยากยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เนี่ยสมมติว่าเวลาเราเรียนแล้วเรามีปัญหาเนี่ยพี่รู้สึกว่าอาจารย์ที่เนี่ยค่อนข้างใส่ใจ
อืม ค่ะ
หรือแม้ว่าตอนพี่เรียนโทใช่ไหมครับด้วยความที่แบบเราเนี่ยมีงานทำอยู่แล้วแล้วเวลาในการทำ
อืม ค่ะ
thesis หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่อาจารย์เนี่ยก็จะพยายามติดต่อเราตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอัปเดตถึงไหนแล้วมีติดตรงไหนไหมอะไรเงี้ยแกก็จะเรียกคุยตลอดรู้สึกว่าอาจารย์ที่เนี่ยค่อนข้างใส่ใจตัวนักศึกษา
อืมค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อนๆพอตอนที่เรียนที่เนี่ยพี่ทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็จะเจอเพื่อนๆหลายๆคณะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังคุยกันอยู่เรายังติดต่อกันอยู่
ค่ะ อืม
มีนัดกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยพี่รู้สึกว่าเวลาเราไปขอความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยพี่ๆค่อนข้างที่จะเต็มใจให้ความช่วยเหลือครับ
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะคะก็คือ การที่เราได้รู้จักคนนะคะที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นความทรงจำดีๆแล้วก็ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราพบเจอกับพี่ๆเหมือนวันนี้พี่อู๊ดกลับมาพี่ๆก็ได้เจอกับพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะก็จำได้แล้วก็ยังมีความคุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่ก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆนะคะที่กลับมานึกกี่ทีเราก็จะยังแบบกลับไปแตะความรู้สึกนั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับ อ่าครับ ครับ
ทีเนี้ยค่ะตั้งแต่ตอนเรียนทำกิจกรรมจนกระทั่งเรียนจบไปแล้วอะค่ะอยากถามพี่อู๊ดอะค่ะว่าอะไรคือความเป็นมหิดลสำหรับพี่อู๊ดคะ
พี่รู้สึกว่าความเป็นมหิดลเนี่ยคือการมองถึงคนอื่นก่อนนะครับหมายถึงว่าคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นหรือว่าการมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืมค่ะ
พอตรงจุดนี้เหมือนมันหลอมรวมเราตอนที่เราอยู่ที่เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะมองว่าเอ้ยเราทำสิ่งนี้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นไหมยกตัวอย่างในสายงานพี่ใช่ไหมพี่ต้องเข้าไป
ค่ะ
support ลูกค้าเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรแต่ทีเนี่ยเราก็พยายามจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวลูกค้านะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเขาครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วก็ถ้าถามเรื่องความคาดหวังนะคะว่าในฐานะศิษย์เก่าอะค่ะพี่อู๊ดมีความคาดหวังต่อมหาวิทยาลัยมหิดลในด้านไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วมหาลัยเราเนี่ยถ้าด้านวิชาการพี่มองว่าทำออกมาค่อนข้างดีถ้าเราเห็นแบบเวลาจัดลำดับอะไรเนี่ยมหาลัยเราเนี่ยก็จะอยู่อันดับต้นๆอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่อยากจะให้มหาลัยเพิ่มเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของการเชื่อมโยงระหว่างสถาบันการศึกษามหิดลเนี่ยกับภาคอุตสาหกรรม
อืม
นะครับเพราะว่าพี่มองว่าตรงส่วนนี้เนี่ยจะทำให้มันเกิดศักยภาพในการพัฒนาความรู้เทคโนโลยีต่างๆให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นปี3ปี4เนี่ยได้ลองมาสัมผัสหรือว่าลองมาทำงานอะไรที่เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมเขาต้องการนะครับมันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเตรียมความพร้อมออกก่อนออกที่จะไปสู่การทำงานจริงๆได้
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แชร์เหมือนอาจจะมีการแชร์กับภาคอุตสาหกรรมเข้ามาทำวิจัยร่วมกันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เอาน้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
อืมค่ะ อืม
องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันสามารถหาได้จากการเรียนใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยมันต้องได้มาจากการลงมือปฏิบัติหรือว่าการทดลองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมโยง
อื ม
มหาวิทยาลัยกับภาคอุตสาหกรรมได้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้น้องๆที่ศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นปี3ปี4เนี่ยได้เข้าไปทดลองจริงแล้วก็เกิดองค์ความรู้คราวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องๆกลุ่มนี้มีความได้เปรียบเวลาที่จะออกไปสู่ตลาดแรงงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุยกับพี่อู๊ดก็คือได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวความประทับใจแล้วก็สิ่งที่คุยวันนี้คือเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆจริงๆนะคะแต่วันนี้ค่ะก่อนจะไปเนี่ยอยากให้พี่อู๊ดเนี่ยฝากหนึ่งประโยคเด็ดนะคะให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วก็ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับก็จริงๆอยากจะฝากคำหนึ่งก็คือว่ายากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันหมายความว่าเราเนี่ยต้องพยายามมันกับมันให้มากขึ้นทุ่มเทความสามารถของเราให้มันมากขึ้นพี่คิดว่าน้องๆทุกคนเนี่ยไม่ว่าเวลาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากอยู่ละแต่ไม่อยากจะให้ท้อว่าเอ้ยยากเนี่ยมันคือมันเป็นไปไม่ได้นะแต่จริงๆเนี่ยยากเนี่ยมันแสดงว่าเอ้ยเราเนี่ยต้องทุ่มเทกับมันเอาความสามารถของเราเนี่ยใส่เข้าไปกับมัน
อืม อืม
ไม่ว่าน้องจะเรียนตรงนี้หรือว่าจะออกไปทำงานเนี่ยยังไงมันจะมีช่วงเวลาที่เราจะเจอว่าเอ้ยชีวิตทำไมมันยากอย่างนี้อย่าเพิ่งท้อนะครับก็พยายามเต็มที่กับมันก่อนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะยากแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราพยายามเต็มที่กับมันเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าอย่าเพิ่งท้อไปซะก่อนนะคะยากไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อุ๊ดมากๆเลยนะคะที่มาแชร์แล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษาแล้วก็ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
EP นี้ก็คือบอกได้เลยว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อุ๊ดมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
EP หน้านะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครก็อย่าลืมติดตามชมรายการ Mahidol Alumni Talk The Series ค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้หรือไม่มหาวิทยาลัยมหิดลเขามีเว็บไซต์สำหรับศิษย์เก่าโดยเฉพาะแล้วนะโดยพี่ๆนะคะสามารถเข้ามาติดตามข่าวสารแล้วก็ปฏิทินกิจกรรมต่างๆนะคะได้ที่เว็บไซต์ alumni.mahidol.ac.th ค่ะอีกทั้งยังสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อมาใช้งาน V Mahidol Enterprise แพลตฟอร์มที่จะช่วยพี่ๆศิษย์เก่าโปรโมทและสร้างเครือข่ายธุรกิจค่ะและ MU Alumni Network พื้นที่ที่จะสามารถพูดคุยกันได้ในทุกหัวข้อไม่ว่าจะเป็น Business Matching ห้องสำหรับปรึกษาทำธุรกิจและหาเพื่อนมาร่วมทำธุรกิจด้วยกัน ห้องโฆษณาธุรกิจ ห้องที่สามารถเชิญชวนสมาชิกมาเที่ยวมาใช้บริการธุรกิจของตนเอง Classroom Connect ห้องสำหรับรวมรุ่นเพื่อมาพูดคุยกันแบบเพื่อนพี่น้อง Academic ห้องสนทนาถามตอบทางวิชาการ Volunteering ห้องสำหรับพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และรวมกลุ่มกันทำงานจิตอาสา และห้องสุดท้ายค่ะ Freestyle ห้องที่เข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องแบบฟรีสไตล์กันไปเลยสำหรับพี่ๆศิษย์เก่าท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีมหิดล Alumni Account ก็สามารถเข้าไปเปิดใช้งานได้ง่ายๆเลยที่เมนู Register Alumni หรือลงทะเบียนศิษย์เก่านะคะที่ V มหิดล Application ค่ะอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันเยอะๆนะคะ